หน้าบ้านเราสะอาดน้ำปิงก็ขุดลอกใกล้เสร็จ เมืองเชียงใหม่ต้องพร้อมก่อนฤดูท่องเที่ยว วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายทศพล พรวนอุดมผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เปิดเผยว่าเช้านี้ไม่ได้ไปวิ่งครับแต่ผู้ว่าและท่านนายกเหล่ากาชาดมีโอกาสร่วมกิจกรรม จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เริ่มต้นที่ตัวเราณบริเวณหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และริมน้ำปิงสะพานนวรัตน์ขณะเดียวกันได้ติดตามความคืบหน้าโครงการขุดลอกแม่น้ำปิง ซึ่งเป็นหนึ่งในภารกิจสำคัญเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมในเขตเมืองเชียงใหม่ รถบรรทุกขนาดเล็กทยอยเข้ามาบรรทุกดินและทรายที่ถูกขุดขึ้นจากแม่น้ำอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นระบบไม่ใช้รถขนาดใหญ่เกินไปเพราะอาจรบกวนประชาชนในเขตชุมชนทรายและดินทั้งหมด จะต้องถูกนำไปทิ้งยังพื้นที่ราชการที่เหมาะสม โดยไม่กองไว้ริมฝั่งแม่น้ำซึ่งอาจทำให้วัสดุกลับลงน้ำอีกหากมีฝนตก จุดที่ผมยืนอยู่วันนี้อยู่ตรงข้ามกับบ้านพักเดิมของท่าน อธิบดีผู้พิพากษาศาลภาคห้า ซึ่งท่านได้กรุณาเสียสละพื้นที่ให้ภารกิจขุดลอกสามารถดำเนินการได้เต็มประสิทธิภาพ นับเป็นตัวอย่างที่ดีของความร่วมมือร่วมใจเพื่อส่วนรวม สมควรยกย่องชมเชย งานขุดลอกแม่น้ำปิงในรอบนี้มีระยะทางรวม สี่สิบสอง กิโลเมตร ใช้งบประมาณจากรัฐบาล เพื่อให้แม่น้ำปิงกลับมามีศักยภาพในการระบายน้ำอีกครั้งปัจจุบันคืบหน้าไปแล้วกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงช่วงสุดท้ายที่กำลังเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จตามสัญญาผมเน้นย้ำว่าทุกขั้นตอนต้องโปร่งใสตรวจสอบได้มีหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมติดตามทั้งสตงปปชและปปทเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เชียงใหม่กำลังเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวผมขอเชิญชวนพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกท่านร่วมด้วยช่วยกันดูแลหน้าบ้านเราให้สะอาดสวยงามน่ามอง บ้านใครบ้านมัน เพื่อให้เมืองเชียงใหม่ของเราพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกอย่างอบอุ่น บ้านใครบ้านมัน แต่เชียงใหม่คือบ้านของเราทุกคนมาร่วมกันพัฒนาเชียงใหม่ ให้น่าอยู่น่าเที่ยวและน่าภูมิใจครับ